ว้าว ลูกใหญ่มาก โอ้ย หอยแครงค่ะ ซื้อมากิโลละสองร้อยบาท แถวนี้เขาขายบ่ได้สั่งออนไลน์มานะจ๊ะ มึงนะพูนะ ใหญ่แห้งค่ะ ใส่เข้าไป กินเป็นเมียงแซ่บ ใส่เข้าไป นี่ครับ สิบตัวโลนี่ไหม ซื้อมาสองกิโล ใหญ่ซะเหลือเกิน อันผักอันนี้ก็กรอบกรอบค่ะ เข้ากันดีดี ผักสลัดเนี่ย นี่นะ ค่ะ ตัวนี้ย่าง แกะบ่ออกก็เลยไปย่าง นี่นะพ่อนะ นี่ตัวใหญ่แห้งอีหลีเด้บ่ได้ตัวน้อยๆเด้ สามตัวอิ่มพะนะสำหรับหกคนอื่น <laughs> สุดๆ โอ้ ผักกะกรอบแห้งเอาขึ้นมาหลายก็บ่ได้บ่มีหม้องไว้ค่ะ ป๊าดโถ บุญเนี่ยพอละ โอ้ย งามค่ะ เบิ่งแหน่พุ่นบ่ได้ตัวน้อยๆเด้ค่ะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะว้าย ลวกช่ำๆ ช่ำๆเลยจ้ะ ช่ำๆเลย ซื้อมาสี่ร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามโตสองกิโลเลิศแม่ โอ้ อืม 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 เป๊ะเวอร์ พักก่อน <laughs> พักพักอีหลี